สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉัน นางสาวรตาแสวงสิน ชั้นม.5/1 เลขที่ 24 วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่อง มูลเหตุการเกิดศาสนาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าศาสนาก่อนนะคะ ศาสนาก็คือ ลัทธิความเชื่อของมนุษย์เกี่ยวกับการกำเนิดและสิ้นสุดของโลก หลักศีลธรรม ตลอดจนลัทธิพิธีที่กระทำตามความเชื่อนั้นๆ หลายศาสนามีการบรรยายสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเจตนาอธิบายความหมายของชีวิต หรืออธิบายกำหนดชีวิตหรือเอกภพ จากความเชื่อของศาสนาเกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ความอวิชชาหรือความไม่รู้ ความกลัว ความภักดี ความต้องการ และด้วยความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และความเชื่อ จึงทำให้เกิดศาสนาหลากหลายรูปแบบ โดยวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ 4 ประเด็นดังนี้ค่ะ 1. ศาสนาเกิดจากความไม่รู้ ความไม่รู้ไม่เข้าใจเหตุผลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เช่น ไม่เข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติรอบตัวว่า เหตุใดจึงเกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือฝนตก เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจจึงพากันคิดหาคำตอบออกมาในลักษณะต่างๆ เช่น เข้าใจว่าฟ้าแลบเนื่องจากนางมณีเมขลาเอาแก้วมาล่อรามสูร และฟ้าผ่าเพราะรามสูรขว้างขวานไปถูกแก้วแตก เป็นต้น จึงพากันคิดว่าจะต้องมีสิ่งเหนือธรรมชาติ ซึ่งอาจจะเป็นเทพยดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ จึงมีการบูชาบวงสรวงเพื่ออ้อนวอนให้เมตตาปราณีค่ะ 2. ศาสนาเกิดจากความกลัว ความไม่รู้เหตุผลนั้นทำให้เราเกิดความกลัว กลัวในสิ่งที่ตนไม่รู้ไม่เข้าใจ จึงคิดหาทางออกโดยการเอาอกเอาใจสิ่งนั้น ในรูปของการเคารพกราบไหว้บูชา ตลอดจนบนบานศาลกล่าว เพื่อไม่ให้บันดาลภัยพิบัติแก่ตนเอง แต่ให้บันดาลความสุขสวัสดิ์มาให้ค่ะ 3 ศาสนาเกิดจากลัทธิการเมือง ลัทธิการเมืองอันเป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานั้นเป็นเรื่องที่สมัยใหม่ค่ะ สืบเนื่องมาจากการที่ลัทธิการเมืองเฟื่องฟูขึ้นมา และได้เข้าไปมีอิทธิพลต่อบุคคลบางกลุ่ม เช่น ลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นลัทธิที่ประเทศรัสเซีย และจีนแผ่นดินใหญ่ถือเป็นศาสนาประจำชาติ ได้กล่าวประณามศาสนาว่าเป็นยาเสพติด เป็นกาฝากสังคม เอาเปรียบสังคม สูบเลือดเอาประโยชน์จากสังคม ผู้ที่เชื่อถือศาสนานั้นเป็นพวกที่งมงาย ทำให้ประเทศเจริญล่าช้า ซึ่งคนเหล่านั้นก็ได้ละทิ้งศาสนาเดิมที่ตนเองนับถืออยู่ แล้วหันมานับถือลัทธิการเมืองดังกล่าว เป็นศาสนาประจำสังคมค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ศาสนาเกิดจากอิทธิพลของคนสำคัญ คือการเคารพนับถือต่อวิญญาณของบรรพบุรุษ ศาสนาหรือลัทธิที่เกิดจากความสำคัญของบุคคลนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทุกแห่งหน ทุกที่ที่มีเรื่องราวต่างๆ หรือความสำคัญของบุคคลที่อยู่ณที่นั้น กล่าวคือ ความสำคัญของบุคคลที่เป็นเหตุเริ่มต้นของศาสนา โดยส่วนมาก มักมีเหตุเริ่มต้น โดยความบริสุทธิ์จากจิตใจของมนุษย์ ไม่มีใครบังคับ และไม่มีใครวางหลัก อีกทั้งเมื่อใครนับถือความสำคัญของบุคคลผู้ใด ก็จะพากันกราบไหว้และเคารพบูชาบุคคลนั้นค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ